ไม่พลาดแล้ว
เทพจริงๆเลยเรา
อ่ะคิวไปแล้วแบบนี้โดน มาดิ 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 คือโดนลาวิวกดต้นเกมอายไหมอ่ะ เล่นไฮยาเตะอ่ะ คือมันไม่พาร์ทอะลาวิวนี่ตัวมันเจอได้หมด อุ้ย
รู้สึกดีใช่ไหม
เว้ยอุ้ย โอ้โห มันไม่วันวันวะ
ช่วย
อุ้ยเตะเตะเป็นไรเตะมีอาการเหรอ
วิ่งหนีสักที
มืดเหรอน้อง มืดเหรอเป็นไรสุดนะ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดถึงน้อง อุ้ยมาดิ
An ally has been defeated.
มาดิน้อง มาดิน้อง
Double kill.
อุ๊ยไอ้เหี้ยนั่น
มาดิน้อง
อุ้ยเชี่ยนั่น จัดเต็มบบ
You have defeated an enemy.
มาดิน้อง
An enemy has been defeated.
บัตเตอร์ฟงบัตเตอร์ไฟอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เอง
Double kill.
เดี๋ยวพี่ไปให้เสิร์ฟถึงที่ถ้าพี่มีบัตรแดงอ่ะ
เรียบร้อย
มามาปลาไหลมานี่มา มา มา มาระยะไกลกับกูนี่มา
พระเจ้าของแก
แม่งเล่นระยะไกลทำไมวะโอ้
ด้วย
ไก่ก็ไม่ไหวนะเว้ย
หลุดพ้นจากพระเจ้าของแกซะ
มืดดิ มืดดิ
ความไม่แน่นอน เอาให้นัก
ลาวิวยิงไม่พักอะ